สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์แห่งชายฝั่งตะวันออกของไทยวันนี้ พามาที่ C Salt จังหวัดระยองแห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นห้องอาหารภายในระยอง Marriott Resort and Spa ที่คุณสามารถเห็นวิวทะเลได้ตลอดมื้ออร่อยแบบ 360 องศาครับ ที่นี่เป็นห้องอาหาร international ที่มีอาหารไทย Western เมดิเตอร์เรเนียน และอินเดีย ให้คุณเลือกหลากหลาย อย่างแกงสามสีที่มีให้คุณเลือกรับประทานได้ถึง 3 เมนู ผัดไทยกุ้งลายเสือที่ใช้กุ้งตัวใหญ่ยักษ์ผัดจนส่งกลิ่นหอม cordon bleu สันนอกหมูทุบให้แน่นห่อชีสและแฮมนำไปทอดอร่อยเต็มทุกคำครับ และในวันศุกร์วันเสาร์คุณจะได้อร่อยมากขึ้นกับบุฟเฟ่ทั้งบาร์บีคิวและซีฟู้ดครับ ส่วนเมนูที่ห้องอาหาร C Salt จะส่งมามัดใจกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพิพันธ์ในวันนี้ เป็นเมนูที่คนไทยและชาวต่างชาติรู้จักเป็นอย่างดี นั่นคือส้มตำแต่จะพิเศษอย่างไร อร่อยเลิศขนาดไหน คุณหรีดรออยู่ที่ระยองแล้วล่ะครับ
เช้านี้เรามาอิ่มอร่อยเลิศกับอาหารอินเตอร์หรีดอยู่ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า C Salt ที่ระยอง marriott รีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดระยองนะคะ ท่านแรกคุณจันจิรารัตนสกุลชาติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเรศ
เป็น Outlet Manager และคุณธรรมนิตบูรพชนก เป็นเชฟซึ่งดูแลควบคุมอาหารสวัสดีค่ะ อ้าวเล่าบรรยากาศหน่อยสิ
ห้องอาหารที่ติดชายทะเลนะคะ พร้อมกับวิวพาโนรามา
ค่ะ
360 องศา สามารถรับวิวทิวทัศน์ได้
อิ่มบรรยากาศซึ่งหาที่ไหนบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ
เรามาดูมุมอาหารกันบ้าง จานแรกภูมิใจนำเสนอคือ
ข้าวมันส้มตำไก่ย่างครับ
ข้าวมันส้มตำไก่ย่างมาที่นี่ก็อยากจะได้รับอาหารพื้นบ้านรสชาติหายห่วงพื้นบ้านแน่นอนต่อค่ะ
ผัดไทยกุ้งนะครับ ซึ่งจะใช้กุ้งลายเสือนะครับ ซึ่งใหม่สดท้องถิ่น
เพราะเราทะเลตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
ต่อค่ะ
ชิคเก้นทิก้านะครับ
chicken tikka ไก่เหมือนกับทันดูรี
ใช่ใช่ครับ
ทานกับนานเหมือนโรตีซึ่งคนไทยก็ชอบ
ใช่
อาหารต่างๆที่เราได้พูดคุยกับเชฟนั้นที่ C Salt at ระยอง marriott ไม่ใช่อร่อยธรรมดาค่ะ สมควรกับการการันตีว่าอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ห้องอาหาร C Salt ตั้งอยู่ที่จังหวัดระยอง ถนนเพกลางกล่ำภายในระยอง marriott รีสอร์ทแอนด์สปาโซนล็อบบี้ชั้น 2 ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศในการทำข้าวสมุนไพร สมุนไพรของเรามี3ตัว ตะไคร้ข่าใบมะกรูด เมื่อได้มาแล้วอย่าไปปั่นเด็ดขาด เพราะถ้าปั่นนั้นกลิ่นจะหายไป ทุกอย่างสับหมดเลย เพื่อจะรักษากลิ่นหอม ตั้งกระทะ เทกะทิลงไป นำเครื่องเทศนี้ทั้งหมดลงไปผัดให้หอม ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลนิดนึง ต่อจากนั้นเราใช้ข้าวหอมมะลิที่หุงสุกแล้ว ก็มาเคี่ยวในกระทะ เพียงแค่นี้ท่านก็จะได้ข้าวมันสมุนไพรที่อร่อยมาทานกับส้มตำแล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ